What does it mean to be happy? 'Cause it looks like we all don't know. Glass half full or empty. Man, we just putting on a show. Try to look to the heavens to tell us things that we beg to know. Like, what did this all mean? There's no tomorrow. Oh, you know, I try to find a purpose in my life, to drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside. To drive me, to guide me. Oh, doctor, I feel dead inside.
สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้ขับรถไฟฟ้าจากกรุงเทพเที่ยวใต้สุดแดนสยามเป็นเวลา 10 วัน เราจะขับเที่ยวล่องไปเรื่อยๆในแต่ละจังหวัด โดย EP.1 นี้เราจะไปแวะที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบและสุราษฎร์ธานีกันก่อนเลยค่ะ
Throwing caution to the wind. I'll take a chance and let you in.
เรามาประเดิมมื้อเที่ยงที่ร้านดังของจังหวัดเพชรบุรี ร้านผัดไทยท่ายาง ร้านนี้มีชื่อเสียงมานานเป็นร้อยร้อยปี ผัดไทยเขารสชาติดีแล้วก็ผัดแบบไม่มันด้วยค่ะ
All them possibilities, yeah, you and me will take our hearts and run free.
และเมื่อขับมาถึงหัวหิน เราอยากจะให้ทุกคนได้มาลองกาแฟฟู้ดทรัค No Name Cafe เราเคยกินร้านนี้เมื่อหลายปีก่อนค่ะ ป้าคั่วกาแฟเอง ชงเอง แถมทำลาเต้อาร์ตสวยซะด้วย คือติดใจรสชาติกาแฟของป้ามากๆค่ะ
Into the
ขอแวะชาร์จไฟแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราขับมาถึงประจวบวิ่งมา 274 กิโล รถคันนี้สามารถวิ่งได้ประมาณ 400 กว่าโลค่ะ ชาร์จไฟ 20 นาทีแล้วไปต่อจ้า อีกหนึ่งร้านแนะนำใกล้ที่พักของเราวันนี้ The Sea Pie ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ร้านนี้อยู่ติดชายหาดทะเลบ้านกรูด อาหารของเขารสชาติดี บรรยากาศก็ว้าวมากๆค่ะ
Take my hand, don't be afraid. A love like ours just can't be tamed. Take my heart, just feel the beat. We'll leave tonight and run free into the wild. Into the wild.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did.
วันนี้เรามาพักที่ทองห่อรีสอร์ทค่ะ ที่พักที่นี่จะใกล้อ่าวบ่อทองหลาง ซึ่งเป็นหนึ่งในอ่าวที่มีวิวสวยของอำเภอบางสะพานค่ะ เดินออกมาแค่นิดเดียวก็เจอวิวนี้ ช่วงเวลานี้คือ 5:30 บอกเลยวิวสวยมาก
You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again. So we can fly again.
แล้ววันนี้เราจะเดินทางต่อไปที่ช่องช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันต่อเลยค่ะ
I've been trying hard not to go out of my mind. And all I need right now is for you to stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright.
กี่โมงแล้วเนี่ย เรามาถึงตอน
2:20
บ่าย 2:20
แม่ให้ลงไปนี่นะ
ดีๆนะ
250 เมตร
ดีๆนะ ตรงนี้เสียวอยู่
นี่แหละที่ว่าเป็น
ตรงนี้มีความเสียวนิดนึง โอ้ย วิวสวยอยู่นะ
โอ้ทางโน้นสวย
ช่องช้างเลี้ยวขวา อีก 200 เมตร โอ้โห แบบมองแบบอย่างไม่แน่ใจเลยใช่ไหม เขาบอกว่าเลี้ยวขวา อันนี้สู้ๆ ระวังตกร่อง นั่นเหมือนฝนกำลังจะตกนะเนี่ย เริ่มมีเม็ดนิดนึงแล้ว ตามคอนเซปต์ถึงที่พักฝนตกทุกที <laughs> ระวังหลุมนะ โหย อันนี้ ท่าทางจะลงกันเยอะนะเนี่ย อีร่องเนี้ย ร่องน่ากลัว
มันเป็นร่องน้ำ
อ๋อ โอ้โห พ้นไหมนั่น หวาดเสียว <laughs> ถึงแล้วยัง
ถึงแล้ว มาแล้ว
นี่ด้านนอก วันที่เรามาถึงท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนทำท่าจะตก เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างสลับไปมา สุดท้ายฝนก็ไม่ตก ฟ้าเริ่มเปิด พอแดดเริ่มมาคือสวยมากจริงๆค่ะทุกคน
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Now, when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out.
You can turn it all around. You
และตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยมากค่ะ จุดนี้จะเป็นโซนด้านหลังอยู่ฝั่งตรงข้ามของที่พักนะคะ
Fly again. I've been trying hard not to go out of my mind. And all I need right now.
เช้านี้มีลม ลมได้พัดหมอกตรงด้านหน้าที่พักของเราไปซะหมด มานึกขึ้นได้อีกที หันไปมองทางด้านหลัง อ้าว มีหมอกตรึม พอไปถึงตรงจุดนั้นยังไม่ทัน7 โมงดี ลมก็พัดหมอกของเราไปทางซ้ายจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
Things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around. And you can lift me off the ground, so we can fly again, so we can fly again.
เราขอจบ EP 1 นี้ไว้ที่ช่องช้างจังหวัดสุราษฎร์ธานีเท่านี้นะคะ EP 2 เราจะเดินทางต่อไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานีและยะลาค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ เจอกันต่อ EP 2 นะ บ๊ายบาย